ม่านฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน วันครบรอบของโรงเรียน ร่วมฉลองครบรอบ 15 ปี โรงเรียนอย่างอบอุ่น คึกคักจังเลยฮะ แล้วหอประชุมอยู่ทางไหนล่ะเนี่ย หากใครต้องการรับชมการแสดงของนักเรียน กรุณามาทางนี้นะคะ การแสดงในรอบถัดไปจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ นอกจากนี้ท่านผู้ชมทุกท่านยังสามารถมารับป๊อปคอร์นและก็อมยิ้มฟรีได้อีกด้วยนะคะ คุณเป็นผู้ปกครองเหรอคะ เขาไม่ให้สูบบุหรี่ในหอประชุมนะคะ อ๋อ ภายในหอประชุม รายการถัดไปก็คือ ละครสั้นเรื่องหนูน้อยหมวกแดงเรื่องใหม่ โดยห้อง7ค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นด้วย บทที่1คนที่ชื่อหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง เขาคุยกับเด็กหญิงชื่อคุณยายหมาป่าทางอินเทอร์เน็ต และพวกเขาก็สนทนาทางออนไลน์กันทุกวัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ประกายแห่งความรักได้ฉายผ่านหน้าจอไปแล้ว ที่รัก ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะ พวกเขาเริ่มเดทออนไลน์กัน ในที่สุด วันหนึ่งพวกเขาก็ได้ตั้งใจว่าจะมาเจอกันในโลกของความเป็นจริงอ๋อ ฉันได้นัดเจอกับเขาคนนั้นตอนบ่ายแล้ว วันรุ่งขึ้น หนูน้อยหมวกแดงก็มาถึงสถานที่ที่นัดหมายกันเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้า เขาประหม่ามากและมองดูรอบๆ สงสัยว่าใครเป็นคู่รักออนไลน์ของเขา เลยเวลาที่ตกลงกันเอาไว้แล้วนี่ทำไมเธอถึงยังไม่มาอีกล่ะ ขอโทษนะคะ คุณใช่หนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมอ๋อใช่ครับ คุณใช่คุณยายหมาป่าใช่ไหม เห็นได้ชัดว่าคงจะเป็นคุณสินะครับ เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันเป็นพี่ชายของเธอ พอดีว่าเธอป่วยนะ ไม่สามารถมาตามนัดได้ แต่เธอก็ไม่สามารถปล่อยนายไปได้เหมือนกันนะ วันนี้เธอเลยขอให้ฉันมาที่นี่เพื่อนายโดยเฉพาะเลยอ๋อไม่แปลกใจเลย ที่เธอไม่ตอบข้อความของผมนะ เธอเป็นอะไรเหรอครับ มันร้ายแรงไหม ไม่เป็นไรหรอก ก็แค่เป็นไข้หวัดนะ แต่ถ้านายได้ไปเยี่ยมเธอที่บ้านได้ เธอคงจะดีใจมากๆอย่างแน่นอนเลยล่ะ ตกลงครับ ผมไปได้ครับ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการที่พักบริเวณสี่แยกด้านหน้าตึก A ห้อง 302 นะ ฉันจะไปทำงานแล้ว นายไปเองก็ได้นะ มีกุญแจสำรองซ่อนอยู่ใต้พรมเช็ดเท้านะ แต่ฉันก็หวังว่านายคงจะแวะซื้อยาให้เธอก่อนไปนะ โอเค ขอบคุณครับ หนูน้อยหมวกแดงผู้เชื่อฟัง เดินไปซื้อยาแก้หวัดและของใช้จำเป็น แล้วเข้ามาที่ประตู ในห้องนั้นมืดสนิท และหนูน้อยหมวกแดงก็เดินเขย่งเท้าเข้าห้องนอนไป คุณยายหมาป่า ผมได้ยินมาจากพี่ชายคุณว่าคุณป่วยนะครับ ผมก็เลยมาเยี่ยมคุณนะผมคือหนูน้อยหมวกแดงเองครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ โอ้ นี่นายคือหนูน้อยหมวกแดงเองเหรอ คุณยายหมาป่าทำไมเสียงของคุณเบาจังเลยล่ะครับ คงเพราะว่าฉันเป็นหวัดเนอะแล้วทำไมตัวคุณถึงดูสูงจัง คงจะเป็นเพราะว่าฉันโตมาอย่างดี แล้วทำไมคุณถึงได้ดูเหมือนกับพี่ชายของคุณมากขนาดนี้กัน เพราะว่ามันคือฉันเองยังไงล่ะ หนูน้อยหมวกแดง ขอแค่ให้ฉันกินนาย ทันใดนั้น หนูน้อยหมวกแดงผู้แสนน่าสงสารก็กำลังถูกกิน ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ เมื่อถึงเวลาดังกล่าวแล้ว เพื่อนบ้านได้ยินเสียงผิดปกติ จึงโทรเรียกตำรวจมา และตำรวจก็มาถึงอย่างรวดเร็ว ตำรวจป่า หยุดนะ แล้วก็ปล่อยหนูน้อยหมวกแดงไปซะ คุณถูกจับแล้ว ข้อหาเจตนาตั้งใจข่มขืน ด้วยวิธีนี้ตำรวจสามารถจับกุมทั้งสองคนได้สำเร็จ มันเป็นสาเหตุที่น่าเฉลิมฉลองจริงๆ จับผมทำไมล่ะครับ ผมเป็นเหยื่อนะ เพราะว่าคุณขาดความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัย คุณจึงจำเป็นต้องได้รับการศึกษาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ จบแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฉันหวังว่าทุกคนจะสนุกกับละครสั้นเรื่องนี้ ที่เต็มไปด้วยความโรแมนติก เทพนิยาย ความสยองขวัญ และที่สำคัญก็คือเพื่อการศึกษาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ <laughs> ว้าว เยี่ยมมากเลย ละครมีประสิทธิภาพมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ละครเวทีรอบต่อไปจะแสดงในอีก 20 นาที ผู้ชมที่ต้องการจะออกไปก็สามารถออกไปได้เลยนะคะ ว้าว แสดงได้เยี่ยมมากเลยนะ นายนี่มันโรคจิตจริงๆ นายทุ่มเทอย่างหนักเพื่อการแสดงนี้แล้ว นายพร้อมที่จะกลับบ้านแล้วหรือยังอะ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเอ๋นายแปลกใจตรงไหนอะเอาแล้วจะหนีทำไมล่ะเนี่ย พี่ชายรอผมแป๊บนะครับ ไปดูการแสดงของชั้นเรียนอื่น หรือว่าเดินเล่นรอบๆโรงเรียนก่อน เดี๋ยวผมจะโทรหาพี่ตอนที่ผมถึงบ้านแล้วครับหอ นายเป็นอะไรไปนะ ฉันวางงานของฉันลงแล้วก็มาที่นี่โดยเฉพาะเลยนะ ฉันน่าจะบอกคุณพ่อคุณแม่ให้เร็วกว่านี้ด้วยเฮ้ยนี่ นายอยากจะให้ฉันเล่นบทข่มขืนต่อหน้าคนกี่คนกันนะเฮ้ย นี่นายขี้อายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่แปลกใจเลย ที่นายไม่บอกครอบครัวของนายตรงๆงั้นที่นายมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาล้อเลียนฉันก็แค่นั้นเหรอ นายรู้เรื่องการแสดงนี่ได้ยังไงทำไมต้องเดือดขนาดนั้นด้วยล่ะ ฉันแค่พยายามเป็นพี่ชายที่ดี และอยากจะมีส่วนร่วมในชีวิตของนายมากขึ้นก็เท่านั้นน่ะ นายน่ะทำให้พี่ชายของนายร้องไห้นะรู้ไหม นี่นายป่วยหรือไงเนี่ยโอเค รอบนี้ฉันจะเชื่อมันไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณที่มานะ ตอนนี้นายก็สามารถกลับบ้านได้แล้ว ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะมาประชุมผู้ปกครองในรอบหน้าด้วยนะ ไม่ต้องมาเลย โอ้ มีเจ้าลูกหมามาแอบฟังด้วยฮะ ฉันชอบการทำงานที่เป็นสายลับของเขามากเลย ฉันพอจะรู้แล้วล่ะว่าใครเป็นคนบอกพี่ชายฉันให้มาดูการแสดงลับๆนี่ เลิกซ่อนตัวได้แล้ว ฉันก็แค่อยากทำให้นายมีความสุขนะ แบบนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วล่ะ นี่ นายควรจะขอบคุณเขาซะนะ ขอบคุณสำหรับความพยายามของนายนะ ถ้างั้นฉันไม่ขอรบกวนแล้วล่ะนะ ฉันมีงานต้องทำอะลาก่อน <laughs> ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างผิดปกติกับสองคนนี้แล้วล่ะนะ คืนนี้กลับบ้านไปนินทาน้องชายเหม็นๆของฉันดีกว่า ตัวอย่างตอนต่อไป น่ากลัว แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป ใครที่อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็1 Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ